สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide นะคะ กับผ้าแพรแล้วก็ทีมงาน กับต้นเดือนที่คนทำงานนั้นเพิ่งจะได้รับเงินเดือนมาหมาดๆเลย ในช่วงสถานการณ์อย่างนี้นะคะ เราก็ต้องไม่ประมาทในการใช้เงินกันนะคะ แต่แม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เราก็ยังทำหน้าที่เลือกภาพยนตร์แล้วก็รายการที่น่าสนใจ มาให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันค่ะ ส่วนวันนี้จะมีอะไรน่าชมบ้าง เราไปดูตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ มาชมภาพยนตร์คาวบอยสุดยิ่งใหญ่ค่ะ เรื่องราวการผจญภัยอันเข้มข้นในโลกคาวบอย ที่เต็มไปด้วยบททดสอบสุดท้าทาย ผลงานของสองผู้กำกับภาพยนตร์ระดับรางวัลออสการ์ อย่างโจเอล โคเอนและอีธาน โคเอนค่ะ ภาพยนตร์เนี่ยการันตีคุณภาพด้วยการเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 83 ถึง 10 สาขาด้วยกัน ผ่านสุดยอดทีมนักแสดงคุณภาพนำโดยเจฟ บริดเจสนักแสดงรุ่นใหญ่ฝีมือเยี่ยม และเฮลี่ สไตเฟลนักแสดงสาวมากความสามารถ และยังร่วมด้วยแมตต์ เดมอน นักแสดงอย่างจอช โบรลิน กับภาพยนตร์ที่สะท้อนภาพศักดิ์ศรีของนักเลงตัวจริง ที่ควรค่าแก่การจดจำสมกับความหมายของคำว่า True Grit ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ ติดตามการล้างแค้นสุดมันผ่านภาพยนตร์คาวบอยเรื่องแรกของพี่น้องโคเอนที่ทำรายได้เกิน 100 ล้านเหรียญสหรัฐ ในยอดคนจริง True Grit ศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ และมาคลายเครียดไปกับภาพยนตร์ comedy ค่ะ เรื่องราวของสองตำรวจ คู่หูจอมแสบฝีมือดี ที่เพิ่งโดนพักงานไปนะคะ เพราะว่ารับสินบน แต่เมื่อทั้งคู่เนี่ยได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าอีกครั้ง ให้กลับมาสืบคดีแล้วก็หาเงินจำนวน 1 ล้านดอลลาร์ที่หายไป เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แล้วงานนี้พวกเขาจะเลือกที่จะเป็นตำรวจน้ำดี หรือว่าเป็นตำรวจจอมแสบเหมือนเดิม ต้องไปติดตามกันค่ะ ติดตามภาพยนตร์ตลกแนวอาชญากรรมที่เรียกทั้งเสียงฮาแล้วก็ความมันได้ในผลงานของผู้กำกับชาวอังกฤษ อย่างจอห์น ไมเคิล แมคโดนาใน War on Everyone ผู้ซ่าตำรวจแสบ เสาร์ที่ 11 มิถุนายน 20 นาฬิกา ทาง True Movie Hits ช่อง 135 และ 224 ค่ะ และเรามาท่องโลกยุทธจักรฝึกวิทยายุทธกังฟูสไตล์เส้าหลินนะคะไปกับภาพยนตร์จีนสุดมันผ่านตัวละครอย่างฟางซื่ออี้ค่ะชายหนุ่มที่ได้รับการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เพื่อกลับมาช่วยคนที่บ้านเกิดซึ่งโดนเหล่าขุนนางช่อฉนในราชสำนักนั้นจ้องจะเอาเปรียบชาวบ้านค่ะ ขอภาพยนตร์จีนที่ชื่นชอบการต่อสู้สไตล์กังฟูฉบับเส้าหลินต้องไม่พลาดเลยนะคะกับเคล็ดวิชาที่สามารถฝึกกระดูกให้กลายเป็นเหล็กได้ในผลงานการแสดงของนักแสดงหนุ่มมาแรงหวังเจ้าใน Unbending Mr. Fang ฟางซื่ออี้ยอดกังฟูกระดูกเหล็กอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ และเรายังคงพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องโลกยุทธจักรกันต่อกับภาพยนตร์จีนเรื่องยิ่งใหญ่ฟอร์มยักษ์จัดเต็มด้วย CG สุดตระการตาเลยค่ะและที่สำคัญเรื่องนี้ยังได้นักแสดงไทยอย่างปอยตรีชฎาที่มาโกอินเตอร์แบบสุดเลิศในแดนมังกรได้สำเร็จและเธอก็มาในลุคตัวร้ายแสนสวยในบทฮูหยินเหวยตูกับบทบาทที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ ติดตามการผจญภัยสุดตื่นเต้นของสามสาวนักแสดงดังจากจีนอย่างเว่ยนาเฉินเฟยและเฉินเจ้าหยูที่มาไขปริศนาความลับของพวกมนุษย์งูในยุทธภพติดตามกันได้ค่ะในดาบตัดวายุ The Blade of Wind พุธที่ 8 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ มาชมภาพยนตร์คุณภาพจากเกาหลีใต้กันค่ะเรื่องราวสุดประทับใจระหว่างเด็กชายจอมดื้อกับคุณยายผู้เป็นใบ้ที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันท่ามกลางความห่างไกลความเจริญและนี่นะคะก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างหลานชายและคุณยายที่คุณผู้ชมเนี่ยจะไม่มีวันลืมการันตีด้วยรางวัลมากมายจากทั่วโลกเลยค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปใช้ชีวิตในเมืองหลวงงานนี้ทั้งคู่ก็เลยต้องเสียน้ำตาค่ะเพราะว่ารู้ดีว่าคุณยายไม่สามารถพูดหรือว่าเขียนความรู้สึกหากันได้อีกต่อไปแต่ว่าความผูกพันประสบการณ์ล้ำค่าแล้วก็ความทรงจำจะยังคงอยู่กับพวกเขาตลอดไปผ่านผลงานการแสดงของพระเอกหนุ่มมากฝีมืออย่างยูซึงโฮซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีอายุเพียงแค่8 ขวบเท่านั้นและคิมอึนบุนนักแสดงชาวเกาหลีใต้ในบทคุณยายที่เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย 95 ปีเมื่อปี 2564 ค่ะ ไปร่วมกันรำลึกถึงผลงานคุณภาพของท่านที่ตราตรึงใจของผู้ชมทั่วโลกมาแล้วใน The Way Home คุณยายผมดีที่สุดในโลก พุธที่ 8 มิถุนายน 20 นาฬิกาทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันตามตารางนี้เลยค่ะ เรามาดูค่ะว่ารายการวาไรตี้ซีรีส์แล้วก็สารคดีนะคะจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากเรียลิตี้ชื่อดังเลยดีกว่าค่ะ ที่มีมาถึงซีซั่นที่ 8 แล้วนะคะ กับ 90 Day Fiancé ค่ะ การลองคบกันของชายหญิงที่อยู่คนละประเทศ ไม่รู้เรื่องราวของครอบครัวกันและกันมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ต้องมาลองคบหาดูใจกัน ซึ่งจะเป็นยังไงไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตามกันได้ค่ะใน 90 Day Fiancé Happily Ever After ทุกวันศุกร์เวลา 20:55 น.ทาง TLC True Visions ช่อง 566 ค่ะ
I have to leave the country because I'm illegal here.
Sorry about everything, okay?
Michael is monster.
มาชมซีรีส์จากจีนนะคะที่มีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงกัน บอกเลยว่าน่าดูมากๆเลยค่ะ กับซีรีส์แนวย้อนยุคที่จะสอดแทรกเรื่องราวของยุคทอง ในช่วงราชวงศ์ถัง เห็นชื่อนักแสดงนำนะคะ อย่างสาวสวยกูลี่นาจา คู่กับสวีเว่ยโจเนี่ยที่เขาว่ากันว่าเคมีนั้นเข้ากันมากๆ เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ยังไงติดตามกันได้นะคะใน Weaving a Tale of Love ตำนานรักช่างภูษา ทุกวันพุธและวันพฤหัสเวลา 21 นาฬิกา เริ่ม 9 มิถุนายน ทาง True Asian Mall True Vision ช่อง 120 และ 239 ค่ะ
气霓裳。
มาดูสารคดีที่จะพาคุณนั้นดำดิ่งสำรวจใต้ทะเลกับความลึก 60 ถึง 145 เมตรค่ะ กับโครงการของ Lawrence Ballesta นักประดาน้ำนักชีววิทยาชาวฝรั่งเศส และยังเป็นช่างภาพใต้น้ำเองอีกด้วยนะคะ เขาและทีมงาน 4 คนเนี่ยต้องอยู่ในกระสวยเล็กๆถึง 28 วัน คล้ายๆตอนที่นักบินอวกาศนั้นอยู่ในอวกาศนั่นเองแหละค่ะ แต่นี่คือการอาศัยอยู่ใต้น้ำจะเป็นยังไงเราต้องไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตามกันได้นะคะใน The Deep Med ลึกสู่เมดิเตอร์เรเนียน พุธที่ 8 มิถุนายน เวลา 21 นาฬิกา ทาง True Explore Y True Vision ช่อง 39 และ 559 ค่ะ สำหรับใครที่ชอบสุนัขนะคะ ต้องดูรายการนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นสุนัขระดับรางวัลในประเทศอินเดียด้วยค่ะ จะเป็นยังไงเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ รายการนี้เลยค่ะ ใน Best Dog India สุดยอดสุนัขอินเดีย พฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน เวลา 21 นาฬิกา ทาง True Explore Y True Vision ช่อง 39 และ 559 ค่ะ มาเดินทางท่องเที่ยวนะคะ สัมผัสเมืองในประเทศต่างๆ โดยเฉพาะสีสันยามค่ำคืนกันกับแอนนี่ซิบอนนี่ค่ะ ติดตามกันนะคะใน One Night Stand with Annie Siboney มือค่ำกับแอนนี่ซิบอนนี่ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 21 นาฬิกา เริ่ม 6 มิถุนายนทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ
It can take all night.
เรามาดูความสวยงามของเทือกเขาคาพาเทียนค่ะ แล้วก็เมืองเล็กๆ อย่างบานาร์ที่อยู่ในโรมาเนียกันค่ะ เทือกเขานี้เนี่ยมีเนื้อที่ติดหลายประเทศเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆ จะสวยขนาดไหนต้องไปชมในตัวอย่างค่ะ ง่าย ติดตามกันได้นะคะใน
Lies in the southeast of Europe.
Unknown Carpathians
The Banat region lies along the border to Serbia and Hungary in the west of Romania,
Hidden Treasures of Romania Carpathian สมบัติที่ซ่อนอยู่ของโรมาเนีย ศุกร์ที่ 10 และ
vast river and rising mountains
17 มิถุนายนเวลา 21 นาฬิกา
between the Danube and the Carpathians.
ทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตัวอย่างภาพยนตร์แล้วก็รายการที่ให้ความบันเทิง ดูแล้วเนี่ยก็วางแผนการรับชมล่วงหน้ากันได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจ Facebook ของ The Guide นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามกันได้นะคะกับ Facebook theguide.tv พิมพ์ติดกันได้เลยนะคะ เพื่อติดตามข่าวสารกิจกรรม แล้วก็เกมที่เราจะนำมาให้ร่วมสนุกกัน วันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วค่ะ พระแพรและทีมงานต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ